โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร Animal Spirits หรือคิดด้วยเหตุผล เคยสงสัยไหมว่าราคาหรือดัชนีตลาดหุ้นของแต่ละประเทศทำไมมีความแตกต่างกันมาก และการปรับตัวก็แตกต่างกัน อย่างตลาดหุ้นจีนนั้น ราคาก็ถูกมากไม่น่าเชื่อ ค่า PE ของตลาดถ้าเข้าใจไม่ผิดก็อยู่ที่ประมาณ สิบ เท่าบวกลบ แต่พอเราซื้อเข้าไปเพราะคิดแบบ VI หรือคิดแบบวิเคราะห์พื้นฐานและคุ้มค่าแน่นอน ราคาและดัชนีหุ้นกลับลดลงไปอีกมาก ส่วนหุ้นอเมริกานั้นค่า PE สูงกว่ามาก และราคาก็ขึ้นมาสูงจนเกือบ all time high ที่ไม่น่าจะถูกเลย VI พันธุ์แท้ก็มักจะรับไม่ได้ แต่นักลงทุนซึ่งรวมถึง VI รุ่นใหม่ซื้อหุ้นก็วิ่งต่อไปอีกมาก ที่นักลงทุนเจ็บตัวหนักก็คือดัชนีตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวลดลงทุกวัน หุ้นดีๆจำนวนมากตกลงมาต่ำกว่าอดีตมากมาย และเราก็ไม่เห็นว่าบริษัทจะแย่ลง พวกเขาก็ยังอยู่อย่างแข็งแกร่ง มีกำไรที่ดีและจ่ายปันผลงดงาม เมื่อเทียบกับดอกเบี้ยที่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ก็คงไม่สูงไปกว่า หนึ่งถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างที่เห็นในวันนี้ แต่พอเราซื้อไปหลังจากที่มันตกลงมามากและนานแล้ว ราคาหุ้นก็ไม่ไปไหน นอกจากตกลงต่อไปอีก คำถามสำคัญก็คือ ตกลงราคาและดัชนีตลาดหุ้นในแต่ละแห่งนั้นมีความเหมาะสมหรือไม่ มันสะท้อนถึงคุณค่าที่แท้จริงของกิจการโดยเฉลี่ยไหม อะไรหรือปัจจัยอะไร เป็นตัวกำหนดราคาและดัชนีตลาดหุ้น มีทฤษฎีสองเรื่องที่พยายามจะอธิบายเรื่องของเศรษฐกิจและตลาดหุ้น ซึ่งขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง และเป็นคนที่เป็นบิดาของทั้งสองทฤษฎี ต่างก็ได้รับรางวัลโนเบลทั้งคู่ ทฤษฎีแรกนั้นเป็นของ Eugene Fama ซือแป๊ด้านตลาดหุ้นที่ได้สร้างทฤษฎีการลงทุนสมัยใหม่ที่เรียกว่า Efficient Market Hypothesis หรือตลาดหุ้นที่มีประสิทธิภาพที่บอกว่านักลงทุนทุกคนเป็นคนที่มีเหตุมีผลและมีข้อมูลสมบูรณ์ในการตัดสินใจลงทุน เขาจะเลือกลงทุนตามพื้นฐานของธุรกิจ และเมื่อทุกคนหรือคนส่วนใหญ่คิดและทำแบบนี้ หุ้นก็จะปรับตัวไปตามแรงซื้อและแรงขายของแต่ละคนที่อาจจะคิดไม่เหมือนกัน แต่ในที่สุดราคาก็ปรับตัวจนสมดุลและตรงกับพื้นฐานทางธุรกิจที่แท้จริง และเมื่อมีข้อมูลใหม่ ราคาหุ้นก็จะปรับตัวไปอีกทุกๆวินาที โดยที่เราไม่สามารถคาดได้ อย่างไรก็ตาม ราคาที่เราเห็นในกระดานจะสะท้อนราคาที่เหมาะสมเสมอ และไม่ว่าใครจะอ้างว่าตัวเองเก่งแค่ไหน หรือใช้เทคนิคอะไร เช่น VI หรือ Technical ก็ไม่สามารถที่จะซื้อหุ้นถูกขายหุ้นแพง ทำกำไรสูงกว่าที่ควรเป็นได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน พูดง่ายๆ ในบางช่วงบางตอนอาจจะกำไรสูงกว่าปกติได้ แต่ในระยะยาวแล้ว ผลตอบแทนก็มักจะกลับมาสู่ปกติ เช่น ผลตอบแทนทบต้นในตลาดหุ้นอย่างอเมริกาในช่วง สามสิบ ปีก็คือไม่เกินปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีใครเป็นเซียนจริง มีแต่คนที่ฟลุกในช่วงไม่กี่ปี แล้วก็กลายเป็นเซียน เช่น เคที่วูด จากกองทุน ARK Invest ที่ทำผลตอบแทนมหาศาลในช่วง สองถึงสาม ปี แล้วก็ขาดทุนมหาศาลหลังจากนั้นที่โชคไม่ดีเป็นต้น ทฤษฎีที่สองนั้นจริงๆเสนอเป็นครั้งแรกโดย John Maynard Keynes บิดาแห่งเศรษฐศาสตร์มหภาค ซึ่งก็เป็นนักเล่นหุ้นตัวยงระดับเซียนด้วย เคนส์บอกว่าคนตัดสินใจทางการเงิน ซึ่งรวมถึงการซื้อขายหลักทรัพย์หรือหุ้นในช่วงที่เกิดความเครียด หรือวิกฤตทางเศรษฐกิจ หรือภายใต้ความไม่แน่นอนสูงด้วย Animal Spirits หรือสัญชาตญาณของสัตว์ นั่นก็คือการใช้อารมณ์ เช่นความกลัว ความกล้า และพฤติกรรมอื่นๆ ซึ่งการทำแบบนั้นก็จะกระทบกับเรื่องของความมั่นใจของการบริโภค ซึ่งก็จะกระทบไปยังเศรษฐกิจโดยรวมในที่สุด ตัวอย่างง่ายๆก็เช่น ถ้าคนกลัวว่าเศรษฐกิจจะแย่ ความมั่นใจของคนก็ลดลง และพวกเขาก็จะลดการใช้จ่ายลงตาม Animal Spirits เศรษฐกิจก็จะแย่ลงไปอีก ดังนั้นรัฐบาลก็ควรจะทุ่มการใช้จ่ายมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็จะเป็นเป็นการเปลี่ยนภาพหรืออารมณ์ของคนให้มีความมั่นใจ และเมื่อมั่นใจ พวกเขาก็จะกลับมาใช้จ่ายมากขึ้น เศรษฐกิจก็จะเดินหน้า หลังจากที่เคนส์เสนอไอเดียนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก รัฐบาลต่างๆที่ประสบภาวะเศรษฐกิจตกต่ำหลังมหาวิกฤตปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ในตลาดหุ้นสหรัฐ ก็เริ่มเข้ามาแก้ปัญหาโดยการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบอย่างมหาศาล และยังทำต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อประมาณกว่า สิบ ปีมาแล้ว Robert Shiller ได้เสนอแนวคิดใหม่ที่อิงมาจากเคนส์เรื่อง Animal Spirit และได้อธิบายเรื่องของราคาหลักทรัพย์หรือหุ้นใหม่ ว่าราคาของหุ้นนั้นไม่ได้เป็นไปตามทฤษฎี Efficient Market ที่ว่านักลงทุนแต่ละคนตัดสินใจโดยอิสระและอิงจากการวิเคราะห์พื้นฐานเป็นหลัก หากแต่ตัดสินใจโดยใช้อารมณ์และอิงอยู่กับความคิดว่าคนอื่นคิดอย่างไร โดยยกตัวอย่างเปรียบเทียบของเคนส์เรื่องการตัดสินใจในการประกวดนางงามที่อาศัยเสียงโหวตของคนที่เข้าร่วมการแข่งขัน และคนที่เลือกนางงามได้ถูกต้องก็จะได้รับรางวัล ซึ่งในกรณีแบบนี้นางงามที่มีหน้าตารูปร่างสวยที่สุดสำหรับเขาก็จะไม่ถูกเลือก แต่เขาจะเลือกผู้เข้าประกวดที่เขาคิดว่าคนส่วนใหญ่จะชอบ และเลือกคนคนนั้นเป็นนางงามที่มงลง เพราะนั่นจะทำให้เขาชนะ และได้รางวัลในการเลือกนางงามครั้งนี้ และนั่นก็คือจิตวิทยาของการเลือกหุ้นลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เช่นกัน และนั่นก็คือสิ่งที่กำหนดราคาของหุ้นไฮเทคในช่วงปี สองพัน และอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นฟองสบู่ในปี สองพันห้า ก่อนที่จะเกิดวิกฤตซับไพรม์ในปี สองพันแปด นั่นก็คือคนมักตัดสินการเลือกหุ้นลงทุนโดยใช้อารมณ์ ซึ่งก็เป็นเรื่องของพฤติกรรมทางการเงิน หรือ behavioral finance ที่ในระยะหลังกลายเป็นหัวข้อในการเรียนและการวิจัยที่โดดเด่นเหนือแนวคิดเรื่องของ Efficient Market แล้วก็มีส่วนทำให้ Robert Shiller ได้รับรางวัลโนเบลเช่นเดียวกับเคนส์และฟาร์มาในสาขาเศรษฐศาสตร์ ความคิดของผมเองนั้น ผมคิดว่าจิตวิทยามีส่วนอย่างมากต่อการลงทุนในตลาดหุ้น โดยเฉพาะช่วงเวลาสั้นๆไม่กี่ปี ก็อย่างที่เราเห็นหุ้นบางกลุ่ม โดยเฉพาะในหุ้นขนาดเล็กหรือกลางที่มีราคาปรับตัวขึ้นอย่างเวอร์สุดๆ และกลายเป็นขวัญใจของนักลงทุนทั่วไป รวมถึง VI ระดับเซียนจำนวนมาก แม้ว่าในยามที่ตลาดหลักทรัพย์โดยรวมแทบจะไม่ไปไหน หรือลดลงด้วยซ้ำ ซึ่งผมคิดว่าการตัดสินใจของนักลงทุนแบบนั้นเป็นเรื่องของ Animal Spirit มากกว่าเรื่องของการวิเคราะห์และลงทุนด้วยเหตุผลแบบ VI อย่างไรก็ตาม ก็อย่างที่กล่าว เมื่อความกลัวเข้ามาแทนที่ Animal Spirit ก็แสดงออกมาในด้านตรงกันข้าม หุ้นที่เคยขึ้นไปมากจนเกินพื้นฐานไปมาก ก็ตกลงมาแทบจะกลายเป็นหายนะ ทั้งๆที่บริษัทเหล่านั้นส่วนใหญ่ไม่ได้มีพื้นฐานอะไรที่เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญอะไรเลย อาจจะมีบ้างที่กำไรลดน้อยถอยลง แต่นั่นก็เป็นเรื่องปกติสำหรับธุรกิจที่ไม่ได้แข็งแกร่งและเติบโตระยะยาวอยู่แล้ว ดังนั้นผมจึงสรุปว่าคนที่เข้าไปเล่นหุ้นในกลุ่มที่มีอาการแบบนั้นใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล และทุกคนก็คิดและทำตามๆกัน และอาจจะกลัวตกรถเป็นต้น ผมยังคิดว่าการอธิบายเรื่องราวต่างๆทั้งในตลาดหุ้นและเรื่องอื่นๆสำหรับคนที่เข้าไปทำหรือเข้าไปร่วมซื้อขายโดยอาศัยการวิเคราะห์ยีนของมนุษย์น่าจะดีและสะดวกยิ่งกว่าการวิเคราะห์ด้านจิตวิทยาด้วย เหตุผลก็คือยีนนั้นอยู่เบื้องหลังอารมณ์และความคิดของเราในทุกสิ่ง การศึกษาและเข้าใจยีนจะทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมอย่างลึกซึ้งและนำไปใช้ได้ทันที ยิ่งไปกว่านั้น การลงทุนในหลายๆกรณีนั้น การปล่อยให้เราปฏิบัติตามยีนโดยที่เราไม่ได้ตระหนัก มันจะเป็นข้อเสียหายของการลงทุน ตัวอย่างที่ชัดเจนก็เช่น เกิดเหตุการณ์ที่คนทั่วไปกลัวว่าจะเกิดวิกฤต และเรารีบขายหุ้นไป แต่มาพบภายหลังว่าเป็นการขายในราคาที่ต่ำเกินไปมาก เป็นต้น ที่จริงเหตุผลหลักในการเรียนรู้เรื่องยีนและพฤติกรรม หรืออารมณ์ที่ตามมา ก็เพื่อที่เราจะได้ปฏิเสธ หรือฝืนความต้องการของยีน และใช้การคิดตึกตรองของสมอง และความเป็นเหตุเป็นผลมาแทนที่ในการลงทุน นั่นจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จที่มากกว่า สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร